แต่สิ่งที่มันเคลื่อนไหวในตอนนี้มาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้ เห็นบ่เห็นบ่ เมนูพิเศษ ปลาหมึกกล้วยปลาหมึกกระดองปลาหมึกหยังกะบ่จัก สูตรเด็ด โอ้ย แทงแทงแดงแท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 ง มีผักแกมอยู่นิดหน่อยพี่น้อง <coughs> ครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ผู้สู้คน สวัสดีครับพี่น้องประชาชนครับพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้ครับสองอันหน่อยไส้แนวครับพาพี่พาน้อง
กินจะไปเล่นลิเก
พาพี่พาน้องมากินนี่ละที่ให้เบิ่งเมื่อกี้นี่มาบ่อะไรอะห่างจวดจาดฟาดบึ้มนำเลย หนวดกวานคำแหลกแหกมาน
ใช่บักนาวนั่น
น้ำลายแตกพี่น้อง นี่ <laughs> ยังเร่งอีกอยู่ <laughs> เร่งให้เจ้าอยากนั่งกันซื้อๆนี่ละเอา สมจิตเลยว่ะ
ความจริงมันก็ต้องสมแหล้ว
สุดยอด อืม
เอาข้าวอยู่บ่
หั่นบ่
แล้วจะเหลือบ่กินนำเด้
อืม
ข้อยกินหมูทอด
อืมหั่นเลยเนาะพี่น้องเนาะ อืม พักวันนี้
อยากกินปลาแดกบอง
อืม
ลืมซื้อ
ยุ่งกันหลายๆ อืม มันจะกินเป็นตัวล่ะพี่น้องแต่ว่าผมว่าหั่นดีกว่า หรืออยากเห็นใส่เป็นตัวบ่ จัดไปอย่าให้เสีย นะครับ
อยากมันกระเด็นใส่เฮาได้เดี๋ยวนี้ อืม
อืม
เข้มไหม
ไม่เจ้มจนเราไม่กิน มาเด้อ อืมอืม
อยากกินข้าว
อืม อืม
มื้อใครได้อ่ะ
ปลาหมึกไข่เป็นตัวครับแต่ว่าหั่นบ่องๆไว้แล้ว
ไข่เต็มเลยเต็มท้องทุกตัวเลย
อืม ปลาหมึกไข่พี่น้อง เป็นตัว อืม อืม
กินปลาแดกบองเริ่มเสือ
อืม เหมือน สดน้ำจิ้มใส่เลยพี่น้องครับครับครับ อืม
หอมมะนาว
อืม เอาพี่น้องเอา คักๆกัน ไข่เต็มท้องเลย สุดยอด
สำหรับคนลวกเป็น
อืม นั่น
ว่าแล้ว
กูว่าอะไรตัว <coughs> สมัครพี่น้อง อืม เหมือน คือสมัครดีแท้ น้องพี่น้อง
หมูดังแดง
อืม สมัครดีแท้ อืม
อืมบ่
ตื่นมันดีกว่านะ นั่นเป็นฟรีดีกว่า
อืมเอาแป๊บสิบ่ เอาเลยบ่
เอาเลย <coughs> โอ้ย หนวดหมึก เป๊ปซี่เย็นๆ
อร่อยไหม
แบบ เป็นวุ้นพี่น้อง โอ้เข้ากันครับ อือหือ
อ้ายบ่กินข้าวหวา
ใส่น้ำจังหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เผ็ด <laughs>